สวัสดีค่ะ มาทำ สวัสดีค่ะอุ้ย โอเค <laughs> ค่ะใช่ก็เพราะว่า เมื่อวานอยู่ที่ลานพระรูปตรงนั้นพอดีเนาะก็เลย ไม่อยากสัมภาษณ์ตรงนั้นนะคะคิดว่าไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ ก็ จะพูดในเรื่องของ ที่คดีตากใบใช่ไหมคะที่นักข่าวจะสนใจกันนะคะก็ จริงแล้วเนี่ยอย่างคดีนี้เองนะคะก็เป็นคดีที่เกิดขึ้นเนาะประมาณ20 ปีที่แล้วนะคะแล้วก็ ที่ผ่านมาเนี่ยก็จริงก็ได้กลับไปดูข้อมูลตัวเลขหลายๆอย่างมานะคะก็จริงๆเป็นเหตุการณ์ที่ตัวดิฉันเองเห็นเหตุการณ์นี้ก็รู้สึกเสียใจนะคะกับผู้ที่มีผลกระทบทั้งหลายแล้วก็เห็นว่ารัฐบาลตั้งแต่สมัย20 ปีที่แล้วเนี่ยก็มีการออกมาแสดงความเสียใจนะคะมาขอโทษ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลตั้งแต่ท่านนายกทักษิณนะคะมาถึงท่านนายกสุรยุทธ์นะคะแล้วก็ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะคะก็ออกมาแสดงความเสียใจแล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์นี้นะคะแล้วก็มีการ ได้ชดเชยจ่ายค่าเยียวยาไปแล้วนะคะแล้วก็จริงๆตัวดิฉันเองในฐานะนายกรัฐมนตรีในวันนี้เนี่ยก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นอย่างมากแล้วก็ต้องขอโทษในนามของรัฐบาลด้วยนะคะว่าก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะว่าไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะแล้วก็ อย่างประเด็นที่ ในเรื่องของตัวกฎหมายเองนะคะก็ไม่พวกเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็มีการ ส่งคำถามไปนะคะให้กฤษฎีกาอันนี้ก็จะมา อ่านให้ฟังนะคะ ตอนแรกเนี่ยที่เรา มี เรื่องคดีนี้นะคะแล้วก็มี ขออนุญาตปรับนิดนึง ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลานะคะที่ผ่านมาก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะคะแล้วก็รัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็เร่งรัดเรื่องนี้นะคะแล้วก็ เราก็ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาเนี่ยก็ได้ทำงานได้เร่งรัดใน process ต่างๆที่จะต้องที่จำเป็นทุกอย่างนะคะแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็ได้คุยกันเรื่องผลสรุปต่างๆแล้วก็ถามว่ากฎหมายเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างสิ่งที่ได้คอมเมนต์มาแล้วก็เราจะทำยังไงต่อทำได้หรือไม่อะไรบ้างนะคะในเรื่องของ ออกการออกพรก.เราก็เลยมีการส่งไปถามนะคะว่า สามารถทำอะไรได้บ้างเมื่อพิจารณาเข้าหลักการของกฎหมายแล้วเนี่ยนะคะตาม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยสำนักงานนะคะคณะกรรมการกฤษฎีกาเห็นว่าอันนี้ขออ่านเป็นภาษากฎหมายให้ฟังก่อนนะคะเดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกทีนึง กรณีไม่เข้าหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ในการตราพระราชกำหนดมาตรา 172 และมาตรา 174 ส่วนเนื้อหาที่เป็นการต่ออายุความเฉพาะคดีอันเป็นมาตรากฎหมายขึ้นเพื่อเป็นการบังคับใช้แก่คดีดังกล่าวเป็นการเฉพาะไม่ได้มุ่งขยายอายุความในคดีลักษณะเดียวกันเป็นการทั่วไปจึงไม่สอดคล้องกับมาตรา 26 วรรค 2 ทั้งยังอาจเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลตามมาตรา 27 วรรค 3 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและหลักกฎหมายอาญาสากลสรุปนะคะก็คือไม่เข้าเกณฑ์ในการออกพระราชกำหนดนะคะตามรัฐธรรมนูญอันนี้ก็คือสิ่งที่ทางเราก็ได้ส่งไปถามกฤษฎีกาว่าทำอะไรได้บ้างนะคะในเรื่องของกฎหมายค่ะ แต่ก็ตามนะคะว่าสุดท้ายนี้แล้วเนี่ยก็ ขอให้ทุกคนนะคะรวมทั้งของรัฐเองทุกคนเนี่ยก็ตระหนักถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วก็อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่สงบสุขนะคะไม่อยากให้ทุกฝ่ายต้องเกิดความขัดแย้งซึ่งกันและกันนะคะก็ขอให้ทุกคนพยายามอย่างเต็มที่ในเรื่องนี้ค่ะรัฐก็พยายามอย่างเต็มที่เช่นกัน ค่ะอันนี้มีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
กับ คดีที่จะหมดอายุความวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็มีการถามย้อนถามกลับไปรัฐบาลว่ารัฐบาลเตรียมรับมือกับ เหตุการณ์ที่จะเกิดหลังจากนั้นยังไงบ้างเพราะตอนนี้เนี่ยเท่าที่เราเห็น ข่าวแล้วก็ เหตุการณ์ความรุนแรงภาคใต้เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีความรุนแรงเกิดขึ้นอย่างมากเลย
ค่ะ จริงก็อย่างที่ตอบไปแล้วเมื่อกี้นะคะในเรื่องของ เหตุการณ์ที่ผ่านมาว่าจริงๆแล้วทางรัฐบาลเองก็ไม่นิ่งนอนใจเมื่อมีหมายศาลหรืออะไรก็ตามเนี่ยกับทางหน่วยงานของความมั่นคงเองหรือตำรวจเองเนี่ยก็ทำอย่างเต็มที่นะคะในการที่จะดูแลหรือว่าออกค้นหาหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคดีก็ทำอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็จริงๆแล้วก็ไม่อยากให้อย่างในเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะข่าวของในปัตตานีถูกไหมคะอันนี้ก็ได้รับรายงานจากทางหน่วยความมั่นคงนะคะแล้วก็ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะว่าจริงก็ยังไม่ได้มีผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะแต่ว่าก็ไม่อยากให้ โยงเรื่องความรุนแรงนี้กับการเมืองนะคะก็ไม่อยากให้มันเกิดความ รุนแรงขึ้นอีกค่ะก็ไม่อยากให้โยงเรื่องนี้
สถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้จำเป็นจะต้องตรึงเข้มเรื่องการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นไหมคะท่านนายก
จริงๆแล้วเรื่องความปลอดภัยของทุกคนในประเทศมีความสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเองอย่างตอนนี้เนี่ยทั้งหน่วยงานความมั่นคงเองทั้งอย่างกลาโหมที่ได้คุยกันเนี่ยก็ดูแลเรื่องนี้อย่างเต็มที่อยู่แล้วนะคะก็ในเรื่องนี้ก็พยายาม ตึงกำลังเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ
ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้มองว่ากระบวนการยุติธรรมของคดีตากใบมันจะเหมือนเป็นทางออกทางเดียวที่ทำให้ชาวบ้านหรือว่าคนในพื้นที่ยังคงไว้ใจรัฐบาล แต่เมื่อคดีสิ้นสุดไปแล้วค่ะ ความไว้ใจนั้นมันหายลงไปแล้วค่ะ ในฐานะผู้นำรัฐบาลจะสื่อสารยังไงกับพื้นที่คะ
ค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าจริงๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะคะดิฉันเองที่วันนี้ เป็นนายกรัฐมนตรีเองก็รู้สึกเสียใจ 20 ปีที่แล้วคิดว่า นายกหลายๆท่านที่ผ่านมาค่ะ ก็คงรู้สึกเช่นเดียวกันเพราะว่าทุกคนก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะคะแล้วก็ได้มีการเยียวยาทุกอย่างไปแล้วก็แสดงความรับผิดชอบในส่วนที่ทำได้เพราะฉะนั้นเองค่ะอย่างที่บอกเลยค่ะว่า ดิฉันก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเช่นกันก็ไม่อยากให้ความรุนแรงแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะก็อยากให้ทุกคนช่วยกันด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ก็มันไม่ใช่เป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถ้าจะเกิดความสามัคคีได้ก็ต้องอาศัยทุกๆฝ่ายร่วมมือกันเพื่อจะให้เกิดความสงบสุขนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของดิฉันเองในส่วนของรัฐบาลอะไรที่ทำได้ก็ทำอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะแล้วจริงๆก็อยากให้พี่น้องประชาชนทุกๆคนไว้ใจนะคะว่า มาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็อยากทำให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจและให้บ้านเมืองได้สงบสุขนั่นก็คือเป้าหมายสำคัญค่ะ
ค่ะคดีนี้เรื่องนี้มันเกิดสมัยปี 47 ซึ่งเป็นสมัยคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี แล้ววันนี้เนี่ย ถ้าพูดกันแล้วก็จะมีลูกสาวมาเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้คือคุณแพทองธารกังวลไหมคะว่าจะถูกแรงกดดันตรงนี้มากขึ้นในยุคนี้
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะว่า ตั้งแต่รัฐบาลของคุณทักษิณเองจนผ่านมาเนี่ยเกิดความรับผิดชอบเกิดขึ้นแล้วนะคะแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันในหลายฝ่ายได้เกิดขึ้นแล้วแน่นอนว่าในสมัยนี้ตัวดิฉันเองก็คงต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในทุกๆพื้นที่ของประเทศไทย นะคะโดยที่ก็สุดความสามารถถ้า พื้นที่ตรงไหนมีประเด็นอะไรก็จัดแจงในการดูแลแต่ละพื้นที่ไปถามว่ากังวลมากขึ้นไหมมันไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะมันเป็นเรื่องของประเทศชาติมันเป็นเรื่องของ การดูแลทุกๆคนในประเทศเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยไม่ว่าจะหัวข้อไหนก็คงต้องดูแลอย่างเต็มที่ในทุกๆเรื่องค่ะ
ท่านนายกมีวิธีการอะไรที่จะลดอุณหภูมิความรู้สึกของคนวันนั้นจน วันนี้ที่เขาดูเหมือนยังไม่ได้ลดลงเนี่ยตรงนี้ท่านนายกจะทำยังไงให้มันอุณหภูมิลดลงได้
อย่างที่บอกนะคะว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่อยากให้โยงกับประเด็นการเมืองในทุกๆเรื่องนะคะเพราะว่าในเรื่องของตัวตากใบเองเนี่ยก็ได้รับการพูดคุยการเยียวยานะคะไปก็ทุกคือคิดว่าทุกคนก็พยายามอย่างสุดความสามารถในการดูแลปัญหาดูแลจิตใจตรงนี้นะคะซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ ในเรื่องอื่นๆเองเนี่ยก็ไม่อยากให้ อะไรอย่างอื่นๆที่ไม่ใช่คดีนี้นะคะเป็นตัวเสริมว่าจะทำให้เกิดความรุนแรงอันนี้ก็ ขอให้ไม่เป็นอย่างนั้นละกันค่ะ
ทางทีมทนายความของกลุ่มโจทก์ที่เป็นคนยื่นฟ้องอะตอนนี้กำลังมีการหารือว่าเพื่อพึ่งพาระบบยุติธรรมของประเทศไทยไม่ได้ ก็อาจจะมีการพึ่งพาระบบสากลก็คือการฟ้องศาลโลกค่ะ ในฐานะรัฐบาล ในเมื่อคดีวันจบพรุ่งนี้แล้วอะจะมีหน้าที่ในการสนับสนุนยังไงบ้างในเรื่องนี้
อย่างคดีนี้ที่ เราก็เห็นแล้วว่าคดีมันเป็น20ปีนะคะ จนถึงทุกวันนี้ก็เพิ่งมีเหตุการณ์ฟ้องร้องเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีหลายประเด็นหลายองค์ประกอบด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ ตอบได้แค่นี้ค่ะตอบได้แค่นี้จริงๆว่ามันก็คิดว่าศาลก็ ทำหน้าที่แล้วก็ได้ตัดสินไปแล้วก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
อย่างกรรมาธิการสันติสุขชายแดนใต้ของสภาค่ะมี
ไม่ได้ยินอะไรนะคะ
กรรมาธิการสันติสุขชายแดนใต้ของสภามีข้อเสนอแนะว่าถ้าหลังคดีหมดอายุความเนี่ยรัฐบาลอาจจะต้อง take action ด้วยการเยียวยาเพิ่มเติมอย่างนี้ค่ะนี่มองยังไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวต้องไปพิจารณากันนะคะก็เรื่องตอนนั้นเนี่ยต้องดูก่อนว่าเรื่องตอนนั้นเขาจบแบบไหนใน20ปีที่แล้วที่ได้เยียวยาในทุกๆครอบครัวที่ได้รับผลกระทบผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตนะคะได้รับการเยียวยาตรงนั้นไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่า มีอะไรไหมเพิ่มเติมที่เราจะสามารถพูดคุยหรือว่าทำอะไรได้เพราะแน่นอนว่าจริงไม่ได้อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ พูดคุยได้ค่ะ
ถ้ามีโอกาสท่านนายกจะลงไปในพื้นที่ไหมคะ
โอ้ยแน่นอนค่ะทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะคะคือก่อนจะมีเรื่องนี้ที่ฟ้องกันขึ้นมาใหม่ด้วยซ้ำนะคะหรือว่าพูดถึงขึ้นมาเนี่ยต้องไปทุกพื้นที่อยู่แล้วนะคะหาเวลาเหมาะสมแล้วก็เรื่องของสถานที่ด้วยว่าจะไปที่ไหนยังไงก่อนหลัง
จะส่งผลต่อคณะเจรจาสันติสุขไหมคะ จะส่งผลต่อคณะเจรจาสันติสุขชายแดนใต้ไหมคะหลังจากหมดอายุความแล้วค่ะ ที่มีการตั้ง
คิดว่าทุกฝ่ายก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่นะคะคณะกรรมการทางนั้นก็ต้องทำหน้าที่อย่างเต็มที่เช่นกันเพื่อให้เกิดความสงบสุขต่อไปค่ะรัฐบาลก็เช่นกัน
ตอนนี้ตำรวจ
ตอนนี้เหมือนขาดตอนอยู่อะค่ะ
ได้รายงานความคืบหน้าผู้ต้องหาบ้างไหมครับ
เรื่องไหนคะ
ตำรวจได้รายงานความคืบหน้าการจับตัวผู้ต้องหาบ้างไหม
ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรนะคะแต่ก็บอกว่าทำอย่างเต็มที่อยู่แต่ยังไม่ได้มีคำตอบเพิ่มเติม
ที่ปรึกษา
ท่านนายกมาตรการกับคุณวิสารนะคะจะยังไงคะสมมติถ้าเขากลับมาหลังจากที่คดีขาดอายุความ ได้วางแผนตรงนี้ไว้เพื่อที่จะลดอุณหภูมิต่างๆได้
คงต้องพูดคุยกันนะคะตอนนี้ก็ไม่ใช่คือตอนนี้ก็อย่างที่เห็นว่าเราออกจากพรรคเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ไม่ ที่คุยกันเนี่ยยังไม่มีใครที่ได้คุยกับท่านพิศาลเลยไม่ใครคุยก็เดี๋ยวลองดูว่าจะยังไงแต่แน่นอนว่าเอาจริงนะว่าประเด็นที่สำคัญน่ะมันไม่อยากให้เกิดเรื่องอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่สามารถเจรจาพูดคุยได้ต้องทำอยู่แล้วนะไม่มีทางที่จะกลับมาว่ากันหรือไม่ค่ะคือต้องมีการ move อยู่แล้วนะคะที่จะต้องคุยหรือว่าพยายามทำให้ ย่อปัญหาลงอะค่ะ
ท่านนายกได้คุยกับทีมที่ปรึกษาในเรื่องนี้ไหมคะว่ามีการให้คำปรึกษายังไงท่านนายกฟังไหมคะในเรื่อง
ในเรื่องของคดีตากใบเนี่ยค่ะ ปรึกษาตลอดค่ะปรึกษาแล้วก็ถามด้วยว่าตั้งแต่20ปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะแล้วทำไมจบไปแล้วกลับมาอีกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยหมดค่ะคุยหมดเพราะว่าจริงก็อยากได้ความคิดเห็นจากหลายๆฝ่ายด้วยแล้วก็หลายๆหลายๆช่วงอายุด้วยนะคะอันนี้เราไม่มีคำถามอื่นอีกแล้วใช่ไหม
ถามเรื่องคุณชาญพวงเพชรนิดนึงค่ะเห็นวันนี้ศาลอาญา
ใครนะคะ คนอ๋อคนค่ะค่ะ
เห็นศาลอาญาคดีทุจริต
ค่ะ
ตัดสินจำคุก ไปเรียบร้อยแล้วอันนี้จะเป็นบรรทัดฐานเลยไหมคะว่า
ก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการเขาอะนะคะทางกฎหมายจริงๆก็ต้องว่าไปตามนั้นอะไรจะ ให้มันเป็นตามกฎหมายไปนะคะถ้าเขาโดนยังไงก็ต้องว่าไปตามนั้น ค่ะ
ท่านนายกคะเหลือเวลาอีกแค่วันหนึ่งอะค่ะ ท่านทวีเคยบอกว่าต้องรอปาฏิหาริย์ถึงจะสามารถนำตัวผู้ต้องหากลับมาในคดีตากใบได้ ในฐานะรัฐบาลค่ะ ตอนนี้มันจะมีปาฏิหาริย์นั้นไหมคะ
เราทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะคะ ปาฏิหาริย์เหรอ <laughs> มันต้องใช้เรื่องจริงอะค่ะ <laughs> ค่ะ แค่นั้นนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องไปโดนหลายคดีอะค่ะจะกระทบกับภาพลักษณ์ของ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตรถผ่านนะครับขออนุญาตนิดนึงครับขออนุญาตครับ